นะครับผมสวัสดีครับวันดีใน EP ที่2ครับเดี๋ยวมื้อนี้เฮ็ดให้มันแล้วครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
เดี๋ยว
พอดีที่เขาเรียกได้ดี
เบิ่ง ขุมพลังครับ นี่ขุมพลัง อันนี้ไม่ได้ชุดหนาครับชุดหลังท่านละมีชุดหลังท่านเรามามีครับเบสมีหนาท้องกับวัดเค้ก นะครับสองตัวนะ ครับได้สบายครับ
เน็ตคือว่าได้
ยังเหลือ ครับสำหรับมิกก็เป็นมิก XR ครับ ตัว
อันนี้เอาขึ้นหน่อยว่าท่านหลับขึ้นเบิดจุดนี้
ใส่ ตัวใส่ที่แรกกันเหรอครับ ที่แรกว่าจะขายออกแล้วก็เลยเก็บไว้ใส่หน่วย2ครับ XR คอร์ดก็เป็นนี่ครับรุ่นนี้ครับไอ้รุ่นแหลก นี่อันนี้คอร์ดเฮา เราซูมให้เบิ่งครับตอนสิมืดจังหน่อย นี่ตอนนี้เฮามูฟไว้อยู่ครับเฮายังบ่ระเบิดเบิด
ไอ้ มุนหาท้องลงเองหน่อยแล้วก็ขึ้นไฟขึ้น
มันหลายบ่ บ่ ยังเน็ตมันสะดุด
ไอ้ไปเสียบปลั๊กตรงผมเลยนะ อันนี้ปลั๊กหนึ่งค่ะ
ตัวใดตัวนี่บ่
มันจะมีปลั๊กอยู่
มาเริ่มทดสอบครับ
อ๋อ โอ้ยเอ้ยเดี๋ยว โอ้ คือกันตุ้ม หน่วย
ไอ้เบิ่งไฟครับไฟนี่บ่ทันละขึ้นครับช่วง
ปล่อยครับเบิ่งบูด บ่ได้เปิดตู้น้อยเลยเปิดกลางตู้นึงกับแหลมกับเบียด
โฆษณาได้นี่เนาะดูว่า
ดังควายครับ ต้องได้ซื้อแล้วมันใช่แล้วนี่กระตุก เอาเสียงกันอย่างนะแจ็คควายครับโทรศัพท์ ร้องเพลงศาสตร์เหรอ มึงเปิด ปล่อยหมดเลขสี่ผมเนี่ยเสียงแหลมหน่อยไหม ตาเสียงแหลมใหญ่ใส่ดีเนาะ
มันใส่บ่แง่หู
ยังเดี๋ยวโอเคอยู่จำนี่เปิดรับงานได้เลยล่ะ มันไฟขึ้นทำมาแล้วเปิด
มันบ่ขึ้น
หนาท้องนี่ขึ้น
ขึ้นหลายบ่นะทอง
ดีกรีที่เทลงแก้วบอกอายเทแล้วบ่เอาโซดา เจ้าบอกสิเอาน้ำตาใส่แทนโซดาลองมันจักเทือ เห็นเจ้านั่งเศร้าคนเดียว
ลงไฟไกล
หมู่เขามาเที่ยวมวนแตกวุ่นวุ่น มาติดต่อกันหลายคืนนั่งโต๊ะประจำทำใจทุกที หลายเทื่ออายได้อยากน้ำยามเจ้ากลับบ้านบ่ไหว เห็นแล้วรู้ตนจนอดบ่ได้อีหลี ให้คนบ่ฮักให้เขาเบิดคักแล้วบ่
แค่ว่างพอดีนี่ครับกำลังเปลี่ยนผมกำลังใส่เสียงแหลมครับ
ต้องได้แต่งใส่
คือว่าสร้างคือว่า
ก็สิบ่ได้อยู่บ่
อ๋อได้ก็ได้ตัว นี่ครับแหลมที่ใส่มันเป็นจังซี่ครับก็เลยยึดยากครับปากก็บ่มีพวกนี้ สันก็ดุดอยู่ นี่นะครับที่ใส่
ได้บ่ได้ก็นำมันโลดแหล้ว
มันก็เลยเฮ็ดยากจักหน่อย หาหม้องไว้ยาก ฮะ สีเงามีมั้ย นี่
ทางละตัวสิบ่อยู่อยู่ว่าน็อต
ตั้งไว้ซื่ออยู่ แก้วแก้ว KTH
ใช่แล้วสกู
เดี๋ยวหาสกรูให้หาสกรู นี่ครับหาสกรู คุมน็อตเฮาอยู่ทะลอนี่แหละ ได้ละ คุมน็อต โอ้มีตัวสั่นจิตดิด ที่ทนแล้วยาวๆนี่ เดี๋ยวหาครับ นี่ครับนี่ ยาวได้อยู่ซุมนี่ ช่าง